อะตอมเพื่อนสนิทแตงโมเปิดสาเหตุที่ไม่เชื่อห้าคนบนเรือ แม้นักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวิรพงษ์จะจากโลกนี้ไปแล้วสามเดือนกว่าปมสาเหตุจากการพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแต่ในเรื่องของคดีการเสียชีวิตยังคงไม่คลี่คลายและมีข้อสงสัยที่ไม่ชอบมาพากลหลายอย่างและล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักแสดงหนุ่มชื่อดังอะตอมสัมพันธภาพหรืออะตอมเพื่อนสนิทของแตงโมที่ยังคงคิดถึงเสมอไม่เปลี่ยนก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่เคยร่วมถ่ายกับแตงโมพร้อมกับเขียนข้อความร่ายยาวเปิดสาเหตุว่าทำไมไม่เชื่อห้าคนบนเรือและตำรวจที่ทำคดีแตงโมในครั้งนี้ โดยหนุ่มอะตอมสัมพันธภาพหรืออะตอมก็ได้เขียนข้อความคิดถึงพร้อมกับเปิดสาเหตุที่ไม่เชื่อถึงแตงโมระบุว่า โม Happy Melon Official ถ้ามึงรับรู้ได้ทางไหนก็แล้วแต่จะบอกมึงว่ามีคนมาถามกูเยอะมากว่ากูไม่เชื่อคนที่อยู่บนเรือที่รอดชีวิตบ้างเลยเหรอกูเลยตอบไปทันทีว่ากูไม่เชื่อเลยแม้แต่คนเดียวและไม่เชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องมึงด้วยที่ตอบไปแบบนี้เพราะตลอดเวลาที่กูหาร่างของมึงตลอดระยะเวลาสองวันกว่าโดยเฉพาะวันที่สองกูอยู่ถึงห้าทุ่มกว่าและกูไปตอนช่วงกลางวันด้วยกูเจอแต่น้องเบิร์ดแฟนมึงนั่งว่ายอยู่ริมแม่น้ำแอนนาน้องโมอามินาน้องฮิปโปนุกพี่ซูซี่และคนที่รักมึงแต่กูไม่เจอคนที่อยู่ในเหตุการณ์แม้แต่คนเดียวตั้งแต่ที่มึงตกน้ำไปจนเจอร่างของมึงกูเห็นมานั่งโศกเศร้าตอนที่สัมภาษณ์ร้องห่มร้องไห้ว่ารักมึงแบบนี้สำหรับกูมันไม่ใช่คนที่รักมึงจริงหรอกเพื่อนเอ๋ยกูเห็นรูปที่ถ่ายกับมึงกูโคตรคิดถึงมึงเลยโมเอ๋ยแม้กระทั่งมาเที่ยวพัทยาแค่ผ่านคอนโดที่กูเคยไปนอนพักตอนน้ำท่วมเป็นเดือนๆที่มึงยกห้องให้กูยิ่งคิดถึงมึงเลยไอ้โมเอ๋ยกูขอให้ดวงวิญญาณมึงช่วยดลจิตดลใจให้คนที่มีปรารถนาดีกับมึงเพื่อให้เขารู้ความจริงให้ได้นะเพื่อนนะมึงคงอยู่ในที่ที่สบายแล้วโชคดีนะเพื่อนนะคิดถึงมึงตลอดนะโม ซึ่งหลังจากที่หนุ่มอะตอมได้โพสต์ข้อความถึงแตงโมดังกล่าวก็ได้มีแฟนคลับรวมถึงชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์พร้อมกับแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิ ขอให้ความจริงปรากฏและขอให้กรรมเห็นผลในทันทีต่อผู้ที่กระทำความผิดด้วยเทอญสาธุค่ะโดยอะตอมสัมพันธภาพก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าสาธุค่ะพี่โมไปสบายแล้วไปหาพ่อโส รักสุดๆของโมส่งกำลังใจให้นะคะคุณอะตอมโมรักอะตอมและอะตอมก็รักโมเช่นกัน บางคอมเมนต์บอกว่าใช่เลยค่ะอำนาจเงินตราทำลายความน่าเชื่อถือไปหมดแล้วค่ะแต่ยังไงก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นแน่ค่ะสองคนในห้าคนมีลูกสาวด้วยน่ากลัวมากค่ะ ด้านอะตอมสัมพันธภาพก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่ากฎแห่งกรรมไม่มีใครหนีพ้นแน่นอนครับบางคอมเมนต์บอกว่าผมไม่เชื่อตั้งแต่เห็นสภาพศพแล้วครับคนตกน้ำสภาพไม่เป็นแบบนี้แน่นอนสงสารครับสงสารเขามากๆเป็นต้นค่ะ และทางด้านอีกฝากฝั่งหนึ่งทางด้านของเจ๊น้ำณัฐนันท์ต้นศึกษาเป็นผู้ที่ติดตามคดีของแตงโมมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ว่าได้เลยล่ะค่ะก็ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ได้ระบุว่า วงในกูเขาขุดเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่ยิ่งฟังกูก็โคตรเหนื่อยใจคนที่รับผิดชอบคดีแตงโมเติมคำในช่องว่างกันเอาเองนะ วงในเขาเล่ามาว่า ไปพูดคุยกับอดีตมือปราบใหญ่อดีตปราบคดีผู้มีอิทธิพลคนรวยแบบไม่เกรงกลัวแย้มอีกนิดและเป็นรุ่นพี่คนสนิทอดีตนายกแม้วถึงขั้นบินไปให้ติดยศ ท่านได้วิเคราะห์คดีแตงโมตั้งแต่วันแรกที่พบร่างซึ่งถามว่าจริงไหมตรงไหมพวกมึงก็ลองอ่านลองคิดกันดูเอาเองกูไม่ได้ชี้แนะ โดยมีอยู่ว่า หนึ่ง เป็นไปไม่ได้ที่แตงโมจะไปฉี่ท้ายเรือการที่ให้ปากคำเช่นนี้มันเป็นการดูถูกคนไทยเกินไปแต่ชุดสอบสวนดันเชื่อสนิทใจทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานอันนี้ก็คือเอ๊ะแล้วนะ ข้อที่สองรอยบาดแผลไม่ใช่จากใบพัดเรือแน่นอน สาม จุดตกน้ำของแตงโมไม่น่าจะลึก สองถึงสาม เมตรเพราะถ้าลึกกว่านั้นน้ำเต็มปอดก่อนที่ทรายจะเข้าไปแน่นอนแต่นี่หายใจเฮือกแรกก็เจอทรายเลยและเป็นการที่แตงโมไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยแต่ช่วยตัวเองไม่ได้เพราะมีบาดแผลที่ขาข้อที่สี่มือแตงโมเกร็งและกำมือและในมือก็มีทรายคืออาการใกล้เสียชีวิตพยายามดิ้นรนซึ่งหากน้ำลึกเกินสิบเมตรน่าจะหมดแรงก่อนและใกล้เสียชีวิตก่อนจะจมถึงพื้นทรายในมือไม่น่าจะมีทรายได้ ข้อที่ห้าการที่คนบนเรือให้การว่าตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่ลึกยี่สิบเมตรคำให้การมันขัดแย้งมากกับสภาพศพที่พบ ข้อที่หกนี่เป็นเหตุการณ์แรกในชีวิตที่เคยเจอและได้ยินว่าเพื่อนตกน้ำแต่เพื่อนที่เหลือหนีกลับบ้านไปปรึกษาทนายความแทนแทนที่จะอยู่ช่วยหาเพื่อนและข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดคดีนี้ไม่ใช่คดียากแต่เป็นคดีที่มีแต่พิรุธมากมายถ้าตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาก็จะรู้ความจริงแล้วแต่แปลกใจมากที่ชุดสืบสวนไม่เห็นพิรุธในครั้งนี้ ท่านพูดต่อว่าอยากให้มีสามัญสำนึกเอาเรื่องจริงออกมาพูดให้ได้ให้พี่น้องประชาชนรู้อย่าไปคิดว่าคนมีเงินไม่ติดคุกไม่ได้อย่าไปเห็นว่าผู้ต้องหาคือใครคนผิดคือใครต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่เสียหายเราต้องเอาคนที่ผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ด้วยเกียรติของผู้ที่รักษาความยุติธรรมทั้งชีวิตในคดีที่เคยทำมาคนที่ไม่ยอมมาพบเจ้าหน้าที่นั้นให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะมีการไปตั้งหลักเตรียมกันในการให้ปากคำหรือหลบไปเพราะไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจว่าเมาหรือมีสารเสพติดหรือไม่อย่างไร และล่าสุดค่ะทนายบุญถาวรลั่นจะมีคนชั่วได้รับกรรมทางไสยศาสตร์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ โดยนายบุญถาวรที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสเลยทีเดียวค่ะกับนิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดที่ล่าสุดตอนที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ล่าสุดค่ะนายบุญถาวรได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุถึงคดีแตงโมพัชรวีรพงษ์ว่า คนชั่วที่กระทำกับวิญญาณแตงโมที่ถูกสะกดวิญญาณไว้จะถูกปลดปล่อยดวงวิญญาณแตงโมโดยผู้ที่มีอาคมเก่งกล้าคนใดหรือผู้ใดกระทำชั่วกับคดีแตงโมเตรียมตัวรับกรรมทางไสยศาสตร์ได้เลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตผมเชื่อใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งก็ได้ระบุว่า วิญญาณแตงโมถูกปลดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยค่ำคืนนี้คนชั่วเตรียมพบกับผลกรรมและรับกรรมทางไสยศาสตร์วิญญาณจะติดตามคนชั่วทุกฝีก้าวจนกว่าวิญญาณจะให้อภัยและยุติผูกกรรมทุกภพทุกชาติไป